สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู ทำไมผักสลัดในแต่ละกล่องเนี่ย มันโตไม่เท่ากัน ไม่ใช่แต่ละกล่องสิหนึ่งกล่องเนี่ยมันโตไม่เท่ากัน อันนี้ปัญหานี้จะเจอกับเพื่อนๆมือใหม่มากครับ เพราะว่า มันจะมีรายละเอียดจุกจิกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเนี่ยครับ มันไม่ได้ยากอะไรสำหรับเพื่อนคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี 2017 ครับ ผม 4 วันเพาะเมล็ดพันธุ์ 4 วันปลูกครั้งละ 600 ต้นแค่นั้นครับ ผมไม่ได้ทำเยอะแต่ประสบการณ์ผมอาจจะเยอะหน่อย และพามาดูครับ ผมทำไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ย แล้วมาดูครับว่าทำไมต้นผักมันถึงโตไม่เท่ากันในหนึ่งกล่อง มันมีสาเหตุอะไรบ้างแล้วเราไปแก้ได้ยังไงขออนุญาตสลับกล้องครับผม นี่มาดูตรงนี้เห็นได้ชัดเลยครับ ผมทำคลิปตรงนี้บ่อยมากเลย เพราะมันถนัดผมเดินลงมาแล้วก็ นี่ มีตัวร้ายด้วย แล้วก็มาทำคลิปตรงนี้เลย ทีนี้มาดูครับ ทำไมมันโตไม่เท่ากันดูตรงนี้มี ไม่เท่ากันเลย สาเหตุแรกเลย ที่เขาไม่เท่ากันก็คือ มันไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรก อย่างที่สองก็คือ ตอนเราปลูกแล้วจับใส่ถ้วยเนี่ย รากมันขาด โคนมันช้ำมันก็เลยโตไม่เท่าตัวอื่น นะอันนี้อย่างแรกนะครับ อยู่ที่ตัวต้นเขาแล้วก็ตอนที่เราปลูกมันอาจจะมีแบบนี้บ้าง แต่นี้ตัวนี้คือเกิดตั้งแต่เพราะว่า ต้นของเขาเอง สองอย่างแล้วนะครับ อย่างที่สามคือ ระดับน้ำในกล่อง อันนี้มีผลมากครับ ระดับน้ำในกล่องเนี่ย สมมุติว่ากล่องเอียง ฝั่งนู้นล้นแล้ว ฝั่งนี้ยังเหลืออีก รากจะไม่เท่ากัน ฝั่งที่น้ำเยอะผักจะสวยฝั่งที่น้ำน้อย ผักจะไม่ค่อยสวย นี่เป็นอย่างนี้ครับ แค่นั้นนะครับ คลิปนี้ผมทำไม่ยาว เพราะว่าเหตุผลที่ทำให้ผักในกล่องเนี่ยโตไม่เท่ากันแค่นี้นะครับ อย่างแรกคือเป็นตัว ขึ้นอยู่กับตัวของเขาเอง อย่างที่สองก็คือตอนที่เราปลูก เราอาจจะไม่ระมัดระวังหรือเราระวังแล้ว แต่รากมันขาด แค่นั้นแหละครับ มันก็เลยโตช้ากว่าตัวอื่น แค่รากขาดนิดหน่อย มันมีผลกับการเจริญเติบโตครับ เพราะว่ามันไปกระทบกับเขาในตอนแรก ซึ่งไม่ว่าจะกระทบช่วงไหนหรอกครับ ผักที่ไม่กระทบ มันจะโตไปเร็วเลย แต่ผักที่มันกระทบการเจริญเติบโตเนี่ย มันก็จะทำให้เขาโตช้าไปด้วย มันเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิด รังไม่เอียง รากก็จะมาแบบนี้ฮะเหมือนกันหมด ส่วนถ้าปลูกยังไงให้รากเป็นเหมือนพู่กันสวยๆอย่างนี้เนี่ย ก็คือเวลาปลูกเติมน้ำให้เต็มกล่อง แล้วก็พยายามดึงฟองน้ำเนี่ยให้มันลงให้มากที่สุด แค่นั้นนะครับเอาสรุปให้ฟังครับ หลักๆที่ผมเจอนะครับ3อย่างเลยแค่นั้นแหละครับ ที่ทำให้ต้นผักเนี่ย โตไม่เท่ากัน ก็คือ มันเป็นจากต้นมันเองนี่แหละ อย่างที่สองตอนที่เราใส่ อย่างที่สามคือรังเอียง แค่นั้นแหละครับ แต่ถ้ารังเอียงสังเกตง่ายครับ ฝั่งหนึ่งโต ฝั่งหนึ่งไม่โต แค่นั้นครับ พอเรารู้รอบหน้าเราก็ปรับเปลี่ยนซะ หรือถ้ารังเอียง ต้นฝั่งนู้นโต ฝั่งนี้ยังไม่โต โดยที่ต้นไซส์เล็กอยู่ ยกฝามาครับ แล้วพลิกเอาฝั่งต้นเล็กไปอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งต้นใหญ่มาอยู่ฝั่งนี้ จบครับ แค่นั้นก็พลิกสัก2รอบครับ 4 วันครั้ง 4 วันครั้งแค่นั้นนะครับ จากนั้นผักก็จะโตเท่ากันเอง ไม่ยากครับทำผักสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แชร์ประสบการณ์เรื่องนี้สั้นๆง่ายๆสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่แอดไลน์ถามได้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ